สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับก็วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาพลศึกษาม.6 นะครับพบกับครูประเดิมชัยเถาแก้วนะครับในเรื่องของการทรงตัวหลักการเคลื่อนไหวของตนเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนักเรียนจะสามารถวิเคราะห์ความคิดรวบยอดเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวรูปแบบต่างๆในการเล่นกีฬาได้นะครับ ทีนี้นักเรียนดูภาพครับว่าการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าทีมที่เป็นชุดสีขาวกับชุดสีดำแดงเนี่ยเขาเข้าปะทะกัน นะครับในส่วนของชุดสีดำแดงเนี่ย มีลักษณะร่างกายอย่างไรครับ ถูกต้องครับเขากำลังที่จะล้มลงนะครับ เหล่านี้มันเกิดจากอะไรครับความสามารถในการทรงตัวความสามารถในการทรงตัวนั้นทีมสีดำแดงเนี่ยจะอาจจะมีองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งที่ยังสู้กับสีขาวไม่ได้ทำให้ทีมสีดำแดงเนี่ยล้มลงนั่นเองฉะนั้นเรามาดูครับว่าองค์ประกอบของการทรงตัวเป็นอย่างไรนะครับการทรงตัวคือการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายประกอบกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนจะต้องจัดท่าทางอิริยาบถต่างๆนะครับให้มีการทรงตัวที่ดีทำให้บุคคลนั้นจะสามารถประกอบกิจกรรม ต่างๆได้อย่างสะดวกปลอดภัยในการปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ต่อไปเป็นองค์ประกอบความมั่นคงของการทรงตัวนะครับเรามาดูเลยว่าองค์ประกอบจะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยคือความสูงของจุดศูนย์ถ่วงของร่างกายครับโดยปกติเนี่ยนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายเนี่ยก็จะมี จุดศูนย์ถ่วงอยู่ที่ประมาณกระดูกก้นกบที่3นะครับสำหรับนักเรียนชายแล้วจะอยู่ประมาณ 56 ของความสูงครับร้อยละ56ของความสูงนะครับนักเรียนหญิงก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ55ของความสูงถ้าเราพิจารณาจากนักเรียนหญิงและนักเรียนชายที่อยู่ในท่ายืนนะครับถ้าเรายกแขนขึ้นหรือเทิร์นของไว้บนหลังศีรษะเนี่ยจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับยิ่งถ้าเราลดจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำลงเนี่ยด้วยการย่อเข่าหรือนั่งบนพื้นราบคุกเข่าจะทำให้ความมั่นคงในการทรงตัวเนี่ยดีขึ้นนะครับ ดังนั้นจุดศูนย์ถ่วงยิ่งสูงเนี่ยจะทำให้ความมั่นคงของการทรงตัวเนี่ยยิ่งน้อยลงนะครับถ้าเรา จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมีความมั่นคงเนี่ยมีมากขึ้นเราจะสังเกตในการเดินการวิ่งเหยาะๆจะทำให้ความมั่นคงในการทรงตัวเนี่ยมันน้อยลงกว่าการนั่งหรือการนอนนะครับ ต่อไปในส่วนที่ 2 ขององค์ประกอบของความมั่นคงเนี่ย2ก็คือลักษณะของฐานรองรับ ขนาดของฐานรองรับเนี่ยถ้ามีมากเนี่ยจะทำให้การทรงตัวนะมันจะดีมากขึ้นนะครับถ้าฐานเราเล็กหรือฐานเรามันเดินยากหรือว่าวางเท้าไว้ยากเนี่ยทำให้การทรงตัวเนี่ยลดน้อยลงเช่นอะไรครับนักเรียนลองยืนเขย่งตัวครับยืนเขย่งตัวหรือยืนด้วยปลายเท้าเนี่ยทำให้การทรงตัวของเราเนี่ยมันเสียไปได้ง่ายหรือนักเรียนไปเดินบนทางรถไฟที่มันเล็กๆเดินบนเส้นลวดหรือทางที่นักเรียนสามารถเหยียบได้เล็กๆทำให้นักเรียนสามารถสูญเสียการทรงตัวได้ง่ายเช่นเดียวกันครับฉะนั้น การทรงตัวเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับฐานของการรองรับด้วยนะครับ นักเรียนลองดูจากภาพนะครับก็เป็นการเดินไต่บนเส้นลวดเนาะดังนั้นการที่จะเพิ่มความมั่นคงของการทรงตัวให้มันมีมากขึ้นเนี่ยเราก็ลองยืนแยกเท้าครับแยกเท้าให้มันห่างๆโดยประมาณช่วงสะโพกเนี่ยครับแต่ถ้าเรายืนแยกเท้าห่างจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้การทรงตัวเนี่ยลดน้อยลงมากขึ้นไปด้วยฉะนั้นเราต้องมีความพอดีครับยืนแยกเท้าประมาณสะโพกนะครับ ต่อไปในส่วนที่3ครับในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างจุดศูนย์ถ่วงกับฐานที่รองรับนะครับร่างกายของเราเนี่ยจะมีดุลยภาพของการทรงตัวครับเมื่อส่วนปลายส่วนล่างของจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยตกไปยังบริเวณฐานที่รองรับนะครับจะทำให้ยิ่งถ้าปลายมันตกออกจากนอกฐานไปเนี่ยมันก็ทำให้การทรงตัวของเราเนี่ยมันไม่ดีครับฉะนั้นต้องอยู่บริเวณที่ฐานที่จุดศูนย์กลางลำตัวที่มากที่สุดนะครับ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยมันเสียการทรงตัวไปเช่นอะไรครับเราลองยกตัวอย่างอันนี้ให้นักเรียนเห็นชัดๆนะครับก็คือการหิ้วกระเป๋าหนักๆเช่นนักเรียนพอหิ้วกระเป๋าหรือไปถือของอะไรมาในการที่จะไปโรงเรียนเนี่ยข้างใดข้างหนึ่งจะทำให้ตัวของเราเนี่ยมันเอียงตามไปนะครับเป็นการเสียการทรงตัวนะครับ ร่างกายของเราจะปรับไม่ให้เสียการทรงตัวโดยทันทีโดยการอะไรครับเอียงตัวไปทิศทางตรงกันข้ามกันหรือพยายามยกแขนอีกข้างหนึ่งขึ้นเพื่อเป็นการถ่วงน้ำหนักครับให้จุดศูนย์ถ่วงเนี่ยกลับมายังจุดเดิมทำให้ปลายส่วนล่างของจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยใกล้จุดศูนย์ถ่วงของฐานนะครับทำให้กิจกรรมทางกายทางพละศึกษาหรือว่าเราไปทำอะไรก็แล้วแต่ในการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะครับเช่นอะไรการต่อตัวการวิ่งการหยุดในการ เล่นกีฬาครับนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ4เลยก็คือมวลสารของร่างกายมวลสารของร่างกายเนี่ยยิ่งนักเรียนมีน้ำหนักที่มากนะครับการทรงตัวหรือว่าการรับแรงปะทะเนี่ยก็จะดีกว่านะครับลักษณะเช่นนี้เมื่อมีแรงภายนอกมากระทำกับเราเนี่ยโดยที่ร่างกายเป็นวัตถุใดวัตถุหนึ่งในมวลสารเนี่ยที่มากย่อมจะมีความมั่นคงมากนักเรียนลองสังเกตครับจากภาพก็ได้เนาะเป็นการปะทะกันระหว่างนักฟุตบอล2ทีมนะครับฉะนั้นมวลสารของแต่ละคนเนี่ยมันก็มีความสำคัญว่าถ้าสมมติว่ามาปะทะกันเนี่ยคนที่มีรูปร่างที่ใหญ่กว่ามีกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อที่เยอะกว่ามีน้ำหนักตัวที่มากกว่าก็จะสามารถปะทะได้คนที่มีรูปร่างเล็กก็จะถูกกระแทกแล้วก็กระเด็นออกไปนะครับ ในส่วนที่5ครับในส่วนของโมเมนตัมโมเมนตัมคืออะไรครับคือผลคูณของมวลสารกับอัตราความเร็ว อัตราส่วนในการเคลื่อนที่ของวัตถุกำลังจะเคลื่อนที่ไปในระยะทางเท่าไหร่ในเวลาหนึ่งอันนั้นคือโมเมนตัมครับมันโมเมนตัมเนี่ยจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับมวลและความเร็วในการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นเช่นอะไรครับเช่นนักเรียนเนี่ยนำเอาลูกเทนนิสเนาะกับลูกซอฟต์บอลมาปล่อยลงสู่พื้นจาก ประมาณเอวก็ได้ครับเมื่อนักเรียนปล่อยปั๊บนักเรียนจะสังเกตว่าลูกซอฟต์บอลเนี่ยมันจะตกลงสู่พื้นได้เร็วกว่าลูกเทนนิสเพราะอะไรครับเพราะลูกซอฟต์บอลเนี่ยมีน้ำหนักที่มากกว่าการตกลงสู่พื้นจะได้เร็วและแรงกว่า หรือนักเรียนไปเล่นฟุตบอลไปเล่นกับเพื่อนเนาะนักเรียนโยนลูกฟุตบอลขึ้นไปแล้วนักเรียนยืนโหม่งอยู่กับที่ยืนโหม่งแบบนี้ กับนักเรียนโยนลูกฟุตบอลขึ้นไปแล้ววิ่งแล้วกระโดดเข้าไปโหม่งแบบนี้โมเมนตัมอันไหนมันจะสามารถโหม่งได้แรงกว่ากัน ดีมากครับก็คือการวิ่งเข้าไปโหม่งหรือวิ่งเข้าไปโขกอย่างรุนแรงนะครับทำให้โมเมนตัมเนี่ยมีมากกว่าแล้วก็ทำให้โขกได้เร็วและแรงกว่านะครับ ถึงแม้ว่ามวลสารจะมากมีความมั่นคงมีโมเมนตัมมากแต่ถ้าแรงอื่นๆเข้ามาปะทะกับเราทำให้เราเคลื่อนไหวได้ไม่ดีนักเสียการทรงตัวนะครับเราจะมีวิธีการแก้ไขดังนี้เลยครับหนึ่งก็คือ เราจะพยายามโน้มเข้าหาทิศทางของแรงครับหรือโน้มตัวไปทิศทางตรงข้ามกับทิศทางของโมเมนตัมเช่นอะไรครับการเดินต้านลมเราจะโน้มตัวทิศทางของลมไปยังทิศทางที่ลมพัดมานะครับหรือการเดินทวนกระแสน้ำนะครับนักเรียนจะโน้มตัวทวนทิศทางของกระแสน้ำที่มันพัดเข้ามาหาเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการขยายฐานครับหรือเท้าของตนเองนี่แหละที่เป็นทิศทางที่แรงพุ่งมานะครับหรือไปในทิศทางเดียวกับทิศทางของโมเมนตัมพร้อมกับออกแรงดันหรือต้านโมเมนตัมไว้นักเรียนลองสังเกตครับในตอนที่นักเรียนเนี่ยไปขึ้นรถประจำทางเนาะรถเมล์นักเรียนจะเสียการทรงตัวนักเรียนก็จึงต้องปรับในการยืนของนักเรียนนะครับว่าจะต้องมี ทิศทางที่ไปกับทิศทางที่รถเนี่ยมีการแรงในการเคลื่อนมานะครับจะทำให้นักเรียนเนี่ยทรงตัวได้ดีนะครับหรือการเล่นกีฬาที่มีการทุ่มมีการขว้างมีการรับลูกฟุตบอลเนี่ยนักเรียนจะต้องมีอะไรครับมีเท้านำเท้าตามเพื่อจะสามารถส่งแรงแล้วก็มีการทรงตัวได้ดีในการส่งแรงออกไปนะครับ ดูได้จากภาพครับในการขว้างลูกแฮนด์บอลนั่นเองนะครับจากภาพนะครับ ต่อไปครับในส่วนที่6ครับแรงเสียดทานแรงเสียดทานจะเกิดจากการเสียดสีกันระหว่างวัตถุ2ชนิดที่สัมผัสกันนะครับแรงต้านการเคลื่อนไหวทั้ง2ชนิดนั้นหากจะยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังง่ายๆนะครับเมื่อนักเรียนกลิ้งลูกฟุตบอลครับกลิ้งลูกฟุตบอลเหมือนกันเนี่ยแต่นักเรียนกลิ้งในพื้นผิวที่ต่างกันนักเรียนลองไปกลิ้งบนพื้นหญ้ากับกลิ้งบนพื้นปูนการหยุดของลูกฟุตบอลเนี่ยจะต่างกันเพราะอะไรครับเพราะการเสียดสีกันระหว่างพื้นกับลูกฟุตบอลมันมีความต่างกันมันจะสามารถเสียดสีกันได้ระหว่างของแข็งกับของแข็งของแข็งกับของเหลวของแข็งกับก๊าซนะครับในการเล่นกีฬาเนี่ยการเสียดสีกันหลักการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเล่นกีฬามากๆเลยทั้งการทรงตัวแล้วก็ทำให้ มีความมั่นคงในการทรงตัวมากขึ้นนะครับถ้าจะยกตัวอย่างมันก็จะมีการใช้วัสดุอุปกรณ์เนี่ยเข้ามาช่วยเรานะครับในการที่จะทำให้เพิ่มความฝืดของพื้นผิวได้มากขึ้นนะครับเช่นอะไรครับยังคงเป็นกีฬาฟุตบอลอยู่ครับนักเรียนจะมีรองเท้าที่นักเรียนซื้อมาใส่เนี่ยมันก็จะมีปุ่มที่ ลดการเสียดสี ทำให้เสียดสีกับพื้นเนี่ยทรงตัวได้ดีนะครับหรือนักเรียนเล่นกีฬาที่ใช้ไม้แร็กเก็ตครับใช้ไม้แร็กเก็ตเช่นอะไรครับเทนนิสแบดมินตันนักเรียนก็จะใช้เทปเนี่ยพันในส่วนของที่จับนะครับที่จับไม้ทำให้เราสามารถจับไม้ได้อย่างมั่นคงแข็งแรงทำให้การมั่นคงทรงตัวทำได้ดีด้วยนะครับหรือนักเรียนอาจจะเคยดูกีฬายิมนาสติกเนาะเขาจะใช้ผงแมกนีเซียมคาร์บอเนตเนี่ยทาที่มือก่อนที่จะไปจับอุปกรณ์ที่เขาเล่นทั้งห่วงทั้งบาร์ทุกอย่างครับทำให้มือเขาเนี่ยไม่ลื่นหลุดออกจากอุปกรณ์ได้ง่ายนั่นเองครับ ส่วนนี้นักเรียนสามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะครับ ต่อไปในองค์ประกอบต่อไปนะครับก็คือการมองเห็นและสภาพจิตใจการมองเห็นเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอะไรครับเกิดความกลัวความไม่มั่นใจนะครับย่อมมีผลต่อความมั่นคงในการทรงตัวเช่นนักเรียนจะเดินในสะพานแคบๆหรือบนที่สูงนักเรียนจะกลัวความสูงขึ้นมานะครับนักเรียนจะไม่สามารถข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้นักเรียนก็ต้องมองหาจุดครับจุดที่นักเรียนโฟกัสไว้นะครับเพื่อให้ลดความกลัวมากขึ้นนะครับ ทีนี้การมองเห็นครับมันจะส่งผลต่อสภาพจิตใจเลยเมื่อเรากลัวอย่างรุนแรงจนถึงขีดสุดเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรให้อย่างรวดเร็วให้ผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ดีที่สุดเช่นนักเรียนจะต้องผ่านเนี่ย สะพานลอยอันนี้แต่นักเรียนกลัวความสูงมากแต่ยังคงปฏิบัติได้นะครับนักเรียนจะใช้ความเร็วในการเคลื่อนตัวให้ผ่านไปยังจุดที่เราจะไปเนี่ยอย่างเร็วที่สุดนะครับโดยที่ ทำให้เราเสียการทรงตัวได้อีกด้วยนะครับ8เลยก็คือองค์ประกอบทางสรีรวิทยานะครับนอกจากสายตาสภาพจิตใจแล้วยังมีอวัยวะในร่างกายที่จะเป็นตัวที่จะควบคุมการทรงตัวได้แก่อะไรครับอวัยวะของหูส่วนในนะครับคือท่อรูปวงกลม3ท่อซึ่งวางตัวตั้งฉากอยู่ในหูชั้นในนะครับถ้าอวัยวะส่วนนี้มีความบกพร่องหรือพิการย่อมทำให้การทรงตัวเนี่ยเสียไปเช่นอะไรครับนักมวยเขาถูกชกเข้าที่หูความแรงของหมัดเนี่ยทำให้เขาล้มลงไม่ได้หรอกแต่ว่าอะไรครับมันถูกกระทบกระเทือนที่กระดูกในส่วนนี้ที่อาจารย์ได้กล่าวไปนะทำให้เขาล้มลงจากการกระทบกระเทือนจากอวัยวะส่วนนั้นๆนะครับ ต่อไปในส่วนของกิจกรรมนะครับครูจะให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายและแสดงความคิดเห็นครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของการทรงตัวกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับดูครับดูโจทย์ของครูก่อนครับ ถ้านักเรียนถีบจักรยานทวนกระแสลมนักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรให้สามารถทรงตัวได้ดีครับครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากเลยนะครับหลายๆคนน่าจะตอบได้แล้วเนาะก็คือการก้มตัวหรือโน้มตัวทวนทิศทางของลมที่พัดมานั่นเองครับมาดูโจทย์ต่อไปครับว่าจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ขณะที่ยืนบนรถประจำทางควรปฏิบัติอย่างไรให้ทรงตัวได้ดีครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากเลยนะครับเราก็ยืนแยกเท้าหน้าเท้าหลังตามทิศทางของแรงรถที่เคลื่อนที่นั่นเองครับ ครับผมหลังจากที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับในส่วนขององค์ประกอบต่างๆในความมั่นคงในการทรงตัวก็จะมีพวกโมเมนตัมในการทรงตัวมีพวกมวลต่างๆขนาดของฐานรองรับนะครับเหล่านี้นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับนำองค์ประกอบต่างๆเนี่ยไปปรับใช้กับการเล่นกีฬาหรือปฏิบัติกิจกรรมทางกายต่างๆที่นักเรียนจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับให้เราปฏิบัติได้อย่างดีแล้วก็ราบรื่นมีความมั่นคงในการทรงตัวด้วยอีกด้วยครับทีนี้เรามาดูครับว่าหลักการการเคลื่อนไหวของร่างกายของตนเองนั้นมีอย่างไรบ้างการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันเนี่ยการออกกำลังกายการเล่นกีฬาจะมีการเคลื่อนไหวในสภาพสิ่งแวดล้อมพื้นฐานโดยมีการเคลื่อนไหวดังนี้ครับก็คือ1เลยก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายบนพื้นการเคลื่อนไหวร่างกายบนพื้นดินหรือพื้นอื่นๆที่มีความหนาแน่นมั่นคงเป็นพื้นที่อ่อนนุ่มร่างกายจะมีการเคลื่อนไหวลักษณะใดลักษณะหนึ่งดังนี้นะครับก็มาดูครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ เนี่ย ทั้งตัวเป็นการเปลี่ยนทิศทางหรือเปลี่ยนตำแหน่งไปยังตำแหน่งข้างหน้าหรือตำแหน่งที่เราจะไปนะครับแรงที่ส่งออกไปเนี่ยจะส่งออกไปที่พื้นหรือขณะเดียวกันเนี่ยพื้นก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองส่งแรงโต้กลับมาที่เท้าด้วยเช่นกันเช่นอะไรครับการเดินการวิ่งการกระโดดครับมาดูอย่างที่2ครับก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบหมุนร่างกายตลอดร่างนะครับเมื่อร่างกายมีพื้นที่แข็งรองรับนะครับเราสามารถอาจจะหมุนตัวแบบบนปลายเท้าหรือหมุนแบบรอบจุดอื่นๆที่รองรับส่วนใดของร่างกายที่ติดต่อกันไปยังหลายๆจุดเช่นอะไรครับนักเรียนเช่นการม้วนหน้าหรือการหมุนแบบล้อเกวียนนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในแบบที่2ครับการเคลื่อนไหวร่างกายในอากาศนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายในอากาศเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบดังนี้เลยครับหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ร่างกายเนี่ยที่ปรากฏสิ่งรองรับในอากาศจะถูกแรงอะไรครับแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันดึงสู่พื้นผิวดึงลงสู่พื้นผิวโลกตลอดเวลานะครับอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยเคลื่อนไหวในอยู่แนวขนานระนาบไปกับพื้นนะครับแนวดิ่งแนวเฉียงเป็นแต่เพียงชั่วขณะชั่วครู่เท่านั้นเช่นอะไรครับการกระโดดน้ำหรือการกระโดดไกลนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่2ครับการเคลื่อนไหวร่างกายในอากาศโดย มีสิ่งเกี่ยวโยงเช่นพวกนักกีฬายิมนาสติกครับจะต้องมีอะไรครับมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่เขาได้ฝึกฝนมานะครับเช่นบาร์เดียวบาร์คู่ห่วงอะไรเหล่านี้ครับนักเรียนจะต้องใช้นิ้วในการจับเพื่อจะห้อยโหนยึดกับอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆครับโดยที่แรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันจะดูดพวกนักกีฬาเหล่านี้ลงสู่พื้นผิวอยู่ตลอดเวลาครับการห้อยโหนจึงต้องอาศัยการยึดเกาะครับหลักการยึดเกาะตลอดเวลาของร่างกายครับที่จะทำให้ออกแรงต้านกับแรงดึงดูดของโลกนะครับในการห้อยโหนร่างกายต้องอาศัยการทำงานของระบบประสาทหูประสาทตาในการควบคุมทิศทางของตนเองในอากาศที่สำคัญเลยจะต้องออกแรงให้เพียงพอที่จะสามารถควบคุมอวัยวะต่างๆในร่างกายได้อย่างมั่นคงแข็งแรงในการห้อยโหนนะครับ ต่อไปในการเคลื่อนไหวร่างกายในน้ำครับในขณะที่เคลื่อนไหวร่างกายในน้ำเนี่ยจะไม่แตกต่างกับการเคลื่อนไหวบนบกเท่าไหร่ครับในขณะที่เราว่ายน้ำเนี่ยจะต้องออกแรงดันต่อน้ำเช่นเดียวกับเราออกแรงดันกับพื้นในเวลาเดินครับหลักสำคัญก็คือการเคลื่อนไหวในน้ำเนี่ยหรือการใช้แรงเมื่อร่างกายอยู่ในน้ำจะมีดังนี้เลยครับ ทิศทางของร่างกายจะตรงกันข้ามกับแรง ร่างกายของเราจะเคลื่อนไหวในทิศทางตรงกันข้ามกับแรงที่เราส่งออกไปเช่นเมื่อเราส่งแรงถีบเท้าไปข้างหลังร่างกายของเราจะพุ่งไปข้างหน้าแต่ถ้าเราถีบแรงเนี่ยออก ทางด้านล่างร่างกายของเราก็จะดันขึ้นถ้าเราถีบไปทางซ้ายก็จะไปทางขวาถีบไปทางขวาก็จะไปทางซ้ายอันนี้เป็นหลักการของทิศทางของแรงที่จะตรงข้ามกันนะครับ ทีนี้ส่วนที่2ก็คือการพยุงร่างกายเมื่ออยู่ในน้ำเมื่อร่างกายแทนที่น้ำจะพยุงแรงเท่ากับน้ำหนักตัวที่ถูกแทนที่ด้วยน้ำนะครับแรงที่กระทำนี้จากพื้นล่างสู่เบื้องบนขนาดของแรงจะอยู่ขึ้นอยู่กับอะไรครับน้ำหนักนะครับขนาดของวัตถุและแรงดึงดูดของโลกขนาดของร่างกายและน้ำหนักส่วนต่างๆเนี่ยเช่นบริเวณทรวงอกเนี่ยจะมีการบรรจุลมไว้ที่ปอดเนี่ยจำนวนมากนะครับทำให้มันลอยขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกัน ในส่วนขาที่มีกล้ามเนื้อมากมีกระดูกที่ค่อนข้างหนักมันก็จะตกลงสู่พื้นผิวโลกก็คือตกจมอยู่ใต้น้ำนั่นเองนะครับนักเรียนจะลองสังเกตจากตัวเองก็ได้ครับเมื่อนักเรียนไปว่ายน้ำหรือว่าพยายามลอยตัวเนาะพยายามลอยตัวส่วนที่มันลอยขึ้นมาก็คือทรวงอกนะครับที่มีลมอยู่ในปอดนั่นเองนะครับส่วนที่ตกลงไปก็จะเป็นส่วนที่หนักหรือว่าไกลจากปอดก็คือเท้าขายิ่งใครที่มีกล้ามเนื้อมากหรือกระดูกที่ค่อนข้างหนักขาที่ใหญ่เงี้ยมันก็จะตกลงสู่พื้นใต้ก้นผิวน้ำเนี่ยได้อย่างเร็วมากขึ้นนะครับ อีกทั้งความยาวและน้ำหนักครับอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปที่อยู่ไกลจากปอดเนี่ยมันก็จะตกลงเมื่อนักเรียนนอนนิ่งๆในน้ำนะครับนักเรียนจะถูกพยุงให้มันลอยขึ้นแต่ส่วนที่มันจมลงคือส่วนที่มีความ กล้ามเนื้อมันหนาแน่นกว่านะครับอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วเนาะในส่วนนั้นก็จะจมลงนะครับสังเกตได้ว่าคนที่มีรูปร่างอ้วนนะครับมีชั้นไขมันค่อนข้างมากเนี่ยก็จะสามารถลอยตัวในน้ำได้ดีกว่าคนที่มีรูปร่างตัวเล็กแล้วก็ผอมนะครับเพราะไขมันเนี่ยมันมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะครับ ต่อไปในส่วนของกิจกรรมนะครับครูจะให้นักเรียนอ่านกิจกรรมที่ครูกำหนดให้เนี่ยแล้ววิเคราะห์ว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายในแบบใดนะครับมาดูกิจกรรมแรกเลยครับ เล่นกีฬายิมนาสติกบนอุปกรณ์บาร์เดียวนักเรียนคิดว่าเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นแบบใดครับครูให้เวลาพวกเราคิดสักแป๊บหนึ่งครับ เก่งมากเลยคือการเคลื่อนไหวร่างกายในอากาศนั่นเองนะครับมาดูกิจกรรมต่อไปครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะครับฝึกลอยตัวในน้ำนักเรียนคิดว่าเป็นกิจกรรมประเภทใดนะครับครูให้เวลาพวกเราคิดสักครู่หนึ่งครับ เก่งมากเลยคือการเคลื่อนไหวร่างกายในน้ำนั่นเองครับมาดูกิจกรรมสุดท้ายครับคือการทดสอบสมรรถภาพทางกายวิ่ง 800 เมตรเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใดครับครูให้เวลาพวกเราคิดสักครู่หนึ่งครับ เก่งมากนะครับก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายบนพื้นนั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับหลักการการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับทั้งบนบกในน้ำแล้วก็ในอากาศไปแล้วนะครับนักเรียนสามารถนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับทั้งการปฏิบัติกิจกรรม ในชีวิตประจำวันหรือเล่นกีฬาการทำอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันครับนักเรียนจะทำได้อย่างมั่นคงแข็งแรงมีการทรงตัวที่ดีครับนักเรียนสามารถเผยแพร่ข้อมูลหรือว่าความรู้ดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆคนในครอบครัวและคนในสังคมนะครับจะได้มีการปฏิบัติได้อย่างมั่นคงแข็งแรงเช่นเดียวกับนักเรียนนะครับและเราจะมาเจอกันในเนื้อหาถัดไปที่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์การออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาต่างๆด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ